อย่าลืมกดติดตามสายมูเก้าสิบห้าด้วยนะคะ ในสมัยโบราณนั้น ถ้าต้องการจะรู้ว่าชายหญิงที่ชอบพอกันนี้ ชะตาจะสมพงษ์กันหรือไม่ ให้ดูที่สมพงษ์นาค มีวิธีการดูดังนี้เลยค่ะ ผู้ชายให้นับเริ่มตั้งแต่หัวนาค เลขหนึ่ง ไปหางนาค เลขสิบสอง นับไปจนถึงปีเกิดของตัวเอง เช่น ผู้ชายคนนี้เกิดปีมะแม ก็ให้นับหนึ่ง ปีชวด สอง ปีฉลู สาม ปีขาน สี่ ปีเถาะ ห้า ปีมะโรง หก ปีมะเสง เจ็ด ปีมะเมีย แปด ปีมะแม แล้วหยุดนับตรงปีเกิดของตัวเอง คือเลขแปด คำทำนายคือตกอยู่ที่คำว่าทราย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าผู้หญิงจะตกที่คำว่าอะไร วิธีการดูของผู้หญิงก็คือให้เริ่มนับจากหางนาคคือเลขสิบสอง ไปจนทางหัวนาคคือเลขหนึ่ง นับไปจนถึงปีเกิดของตนเองจึงหยุดนับ เช่น ผู้หญิงคนนี้เกิดปีมะโรงก็ให้นับสิบสอง ปีชวด สิบเอ็ด ปีฉลู สิบ ปีขาน เก้า ปีเถาะ แปด ปีมะโรง แล้วหยุด ผู้หญิงก็จะตกที่คำว่าทรายเช่นกันค่ะ หญิงชายคู่นี้ตกลงที่ตรงกลางตัวนาคเหมือนกัน ก็ดูที่คำทำนายว่า ถ้าหญิงชายใดตกกลางตัวนาคตัวเดียวกัน ท่านให้ทำนายว่า ดีจะมีทรัพย์สินเงินทองโภคทรัพย์ อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ถือว่าเป็นเนื้อคู่ที่ดีแต่งงานกันแล้วจะได้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ทีนี้ลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ผู้ชายเกิดปีกุล ให้นับหนึ่งทางซ้าย เริ่มจากหนึ่งปีชวด สอง ปีฉลู สาม ปีขาน สี่ ปีเถาะ ห้า ปีมะโรง หก ปีมะเสง เจ็ด ปีมะเมีย แปด ปีมะแม เก้า ปีวอก สิบ ปีระกา สิบเอ็ด ปีจอ สิบสอง ปีกุล เท่ากับผู้ชายคนนี้ตกที่เลขสิบสอง และตรงกับคำว่าทราย ทีนี้เรามาดูที่ผู้หญิงคนนี้กันบ้างนะคะ ผู้หญิงคนนี้เกิดปีฉลู เริ่มนับตรงเลขสิบสอง คือปีชวด สิบเอ็ด คือปีฉลู ตรงกับคำว่ากวดค่ะ หยุดนับตรงเลขสิบเอ็ด ตรงกับปีเกิดปีฉลู แล้วทีนี้มาดูคำทำนายกัน ก็เท่ากับว่าผู้หญิงและผู้ชายคู่นี้ตกที่หางนาคตัวเดียวกัน ก็อ่านคำทำนายนั้น ถ้าตกหางนาคตัวเดียวกันทั้งสองคน ท่านว่าดีนักแล อยู่ด้วยกันอยู่เย็นเป็นสุข เดี๋ยวจะทิ้งคำทำนายทั้งหมดไว้ตรงด้านล่างนะคะ ได้คำทำนายกันว่าอย่างไรบ้าง ตรงไม่ตรงอย่างไรมาบอกกันบ้างนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามสายมูเก้าสิบห้าด้วยนะคะ